ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีบิตคอยน์ได้เวลาซื้อแล้วครับ ซื้อแบบไหนซื้อยังไงคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด วันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันหยุดสุดสัปดาห์ของพวกเรากันแล้วนะครับ ก็ใครไปเที่ยวไหนมาบอกเติ้ลได้นะ แล้วก็ถือเวลาพักผ่อนกันไปครับ เพราะว่าหน้ากราฟเองเนี่ยก็พักผ่อนไส้ออกข้างไปเหมือนกันนะ ไม่รู้จะดีดเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆ ถ้าดีดตามแผนเราก็ stop loss ตามแผน และ take profit ตามแผนของเรานะครับ ก่อนที่เข้าสู่กันครับ เช่นเคยนะ กลุ่ม Mookata Trader ครับ เพียงแค่คุณสมัคร OKX ผ่านลิงก์ของเติ้ลก็สามารถเข้ากลุ่ม Mookata Trader ตรงนี้ได้แล้วนะ นอกจากนั้นเองสมัคร OKX และได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมทุกออเดอร์การเทรด และสุดท้ายครับที่สำคัญเลยก็จะมี Playlist สอนเทรดเลิกเอาเงินมาไหล Exchange EP 1 นะครับเป็นเรื่องของ Money Management EP 2 ในเรื่องของบันทึกการเทรด และเดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงเดือนนี้จะมี EP ต่อๆไปเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็สนใจรีบสมัคร OKX ผ่านลิงก์ของเติ้ลแล้วมาเป็นครอบครัวของ Trader ไปด้วยกันนะครับ ด้านของตัว Bitcoin นะครับก็ยังซึมๆออกข้างไปนะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะพี่ต้นกำลังตื่นเต้นมากๆอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็คือในส่วนของโปรเจกต์ Bot Trade ที่ผมไปลองเจ๊ง ผมใช้คำนี้นะ ไปลองเจ๊งกันผมก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้นะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาพูดตรงๆคือค่อนข้างโอเคเลยนะครับอย่างที่เติ้ลใช้เนี่ยประมาณ 7-8 วันเนี่ยได้ profit $100 ครับทุน 1,300 เหรียญนะ ได้กำไรมาแล้วเนี่ย $100 ครับ โดยที่ตีเป็นประมาณ 7-8% ครับ win rate 90.9% สำหรับเติ้ลถือว่าเป็น ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีเลย แต่แน่นอนครับมันคือบอทเทรดมันคือ กลยุทธ์หนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิด เช่นเมื่อมีข่าวแรงเมื่อมีเรื่องของราคาสวิงอย่างรุนแรง แล้วมันจะเกิดการผิดพลาดอะไรไหม นั่นคือสิ่งที่เติ้ลจะต้องไปลองเจ๊งก่อนที่จะมาแลกเปลี่ยนเพื่อนๆทุกคนนะดังนั้นช่วงระยะเวลานี้ก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจเกิดขึ้นมานะครับกลับไปที่หน้ากราฟกันต่อนะ ในหน้ากราฟตรงนี้เราแวะออกมาดูครับ แวะออกมาดูในกราฟ Time Frame Day เราก็จะสังเกตเห็นว่า 3 วันที่ผ่านมาไม่ปิดแท่งสีเขียวเลย ก็วันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อว่าจะเริ่มปิดแท่งสีเขียวแล้วเอนตัวกลับขึ้นไปด้านบนได้หรือยังนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญของราคา Bitcoin และมุมมองขาขึ้นตรงนี้คือแนวรับตรงเนี้ยที่เขาเคยเบรกมานะ ถ้าเกิดปิดแท่งเทียนแล้วไม่หลุดเป็นเนื้อเทียนลงมาที่แนวรับตรงนี้คือหรือช่วงราคาประมาณ 29,400 เขาไม่ได้ปิดเนื้อเทียนแดงๆดิ่งลงมาเลย ส่วนตัวเติ้ลยังมองว่าก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ยังคงต้องลุ้นกันต่อนะว่าตรงนี้จะเป็นยังไงต่อ ถ้าเกิดว่า rebound 34,000 31,100 เติ้ลมอง 2 โซนนี้ครับ เป็นโซนที่จะเด้ง short ลงไปด้านล่างนะครับ โดยที่จะมีเป้าราคาถ้าแบบไม่กาวมากเนี่ย ก็จะมี 28,000 เนาะที่เราเคยมองไว้ ดูซิอยู่ตรงไหนตรงนี้28,000ครับ27,000 26,000 3แนวนี้มันเกิดจากอะไรครับ เรากางฟิโบนัชชีดูครับ3แนวนี้คือเป็นแนว 50% 60.8 78.6 ครับแต่สิ่งที่เติ้ลอยากให้ทุกคนดูมากกว่านั้นนะครับนอกจากโซน 28,000 นะเป็นแนว Fibo แล้วยังเป็นแนว flip หรือเป็นแนวที่เรียกว่า resistance flip เปลี่ยน เป็น support นะโซน 27,000 เป็นโซน golden ratio 61.8% นะครับโซน 26,000 เป็น demand zone นะครับแล้วก็เป็น 78.6 ตาม Fibonacci ด้วยดังนั้นถ้ามันย่อลงมาไม่ว่าจะเป็นย่อลงมาเลยหรือว่าจะเป็นการ rebound ตามเป้าแล้วค่อยลงมา3โซนนี้ก็ต้องรอดูอาการในอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับใครถืออยู่แล้วเนี่ยอย่างเติ้ลเองเนี่ยสะสม position กันมานานนะครับเนี่ยสะสม position กันมานานเนี่ยเข้าตั้งแต่20,000ต่ำกว่า 29,000 ก็ยัง run trend ขึ้นไปได้อยู่นะแล้วคำถามคือว่าถ้าวันนี้ ตกรถอ่ะ เราแบบ เราเห็นแล้วว่าถ้าเกิดเรายังมองว่าเอ้ยกราฟมันยังมีโอกาสขึ้นอยู่นะแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ตกรถด้วยเราลองหา pattern มาเล่นกันไหมในภาพ time frame เล็กครับถ้าเกิดเรามอง pattern ในภาพ time frame เล็กเนี่ยเราอาจจะมองในเรื่องของ pattern เส้นสีส้มตรงนี้ วิ่งเป็น falling wedge ตรงนี้ไหมนะครับวิ่งชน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 เสร็จปุ๊บถ้ามีการ break out แบบเนี้ยขึ้นไปได้เติ้ลว่ามีความน่าสนใจนะหรืออีกหนึ่งมุมมองครับอีกหนึ่งมุมมองนะนอกจากที่เราจะรอการเล่น break out ตรงนี้สำหรับคนที่ไม่มีของแล้วอยากเล่นหน้าลองก็มีอีกหนึ่งมุมมองคือตรงนี้เราสามารถมองในโครงสร้างเล็กได้นะครับในทฤษฎีแล้วว่ากด high กด low กด high กด low กด high กด low แล้วเขา break high ตรงนี้ไหมครับแล้วเขา break high ตรงนี้ไหมก็จะเป็นการ break 29,600 ครับเกิดเขามีการ break 29,600 เติ้ลว่าน่าจะถึงเวลาที่ Bitcoin น่าจะปรับตัวขึ้นในภาพ time frame เล็กแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับเติ้ลนะสำหรับใครที่อยากเล่นสั้นเนี่ยก็รอการ break out หรือการ break 29,600 ก่อนแล้วก็ทำการเล่นสั้นเนี่ยสมมติถ้าเติ้ลรอ break 29,600 stop loss ที่ 29,400 ซึ่งเป็น low ในภาพเล็กนะครับไป TP แรกเนี่ยจะไป TP แถว 30,000 300ถึง 34,000 risk reward 2.4 เท่าเฮ้ย มันคุ้มเสี่ยงสำหรับเราไหมสำหรับเติ้ลมากกว่า 2 ก็โอเคแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะ หรือถ้าเกิดเราโชคดีมากเลยนะราคา Bitcoin ดีดขึ้นไปโซน 31,000 เฮ้ยได้ risk reward ratio 4.5 เท่า อันนี้ก็เป็นตัว ประเมินเบื้องต้นให้เราได้แล้วว่าอ๋อถ้าเกิดมันดีขึ้นไปตรงเนี้ยค่อนข้างคุ้มเสี่ยงนะแต่ว่ายังคงต้องรอการ confirm อยู่ไม่ใช่เข้าได้เลยในตอนนี้นะครับนี่คือแผนของตัว Bitcoin นะต่อมาเมื่อวานนี้ครับตัว KUB Coin เนี่ยโอ้โหเมื่อวานตื่นเต้นกันมากนะคิดว่า KUB Coin เนี่ยมันจะแบบ to the moon ไปเลยสุดท้ายก็ดีดขึ้นมาได้นิดเดียวนะครับในส่วนของ KUB Coin เนี่ยต้องเรียกว่าออกมาดูในภาพใหญ่ๆกันหน่อยนะก็ลงมาเรียกได้ว่า 80-90% จาก high เดิมของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าพอเราไปดูในรายละเอียดเองเนี่ยคำถามที่เกิดขึ้นคือว่าตรงเนี้ยมันพร้อมที่มันมีจุดในการเก็งกำไรมันเป็นจุดซื้อที่ได้เปรียบหรือยัง อะไรเป็นตัวบอกเราว่านี่คือเป็นการจุดซื้อที่ได้เปรียบปกติแล้วก็จะมองหากราฟที่กลับเป็น uptrend ใช่ไหมหรือมีการ break out โครงสร้างจากพักตัวมานานเปลี่ยนเป็นการเตรียมทะยานขึ้นฟ้าไปซึ่งณตอนนี้เติ้ล follow ในส่วนของเทรนตรงเนี้ยของ KUB Coin อยู่ครับดังนั้นถ้าเกิดเติ้ลจะให้ความสนใจกับตัวเหรียญ KUB Coin เนี่ย KUB Coin จำเป็นต้อง break เส้นตรงนี้ขึ้นไปให้ได้ก่อนครับแล้วเราค่อยจะ follow buy เขาขึ้นไปด้านบนนะดังนั้นถึงแม้โอ้โหเมื่อวานเนี่ยตื่นเต้นกันมากเลยครับเหรียญ KUB ดีดขึ้นมา 2% 3% นะแต่พอเติ้ลเห็นโครงสร้างเติ้ลเห็น pattern เนี่ยก็บอกตัวเองว่าก็ยังไม่ได้น่าสนใจนะเพราะว่าในอดีตเนี่ยมีการวิ่งขึ้นมาชน 1 2 3 4 4 ครั้งไม่เคยผ่านเลย ดังนั้นเราไม่อยากเดา เราขอความชัวร์ดีกว่า บวกกับกระแสบวกกับข่าวเนี่ยในช่วงนี้ก็ค่อนข้างเงียบนะครับทำให้เติ้ลรู้สึกว่าถ้าในทางเทคนิคมันยังไม่ชัวร์ แล้วในสภาวะตลาดที่เงียบเหงาขนาดนี้ด้วยเนี่ยเรายังคงไม่เสี่ยงซื้อดีกว่านะครับก็คงเดี๋ยวรอ break out ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันกับตัวของ KUB Coin นะดังนั้นเติ้ลก็ยังคงรอคอยนะครับวันที่มัน break out ขึ้นมาเราก็จะทำการเล่นเก็งกำไรกันนะครับดังนั้นสรุปในวันนี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องติดตามกันต่อคือในส่วนของ Bitcoin ในภาพเล็กตรงนี้นะว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin ในภาพเล็กตรงเนี้ยสามารถ break high ในส่วนของ 29,600 มาได้หรือถ้าเกิดเรากาวๆเลยเนี่ยเรามอง pattern เป็น falling wedge นะถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะมองว่าตรงนี้วิ่งชนบนชนล่างชนบนชนล่างแล้วถ้า break out ไปได้ เราก็ follow buy stop loss ที่ low ล่าสุด 29,100 แล้วก็ run trade ขึ้นไปด้านบนนะครับแต่ว่าตอนนี้รอกราฟเฉลยกันไปก่อนนะดังนั้นวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็ถือโอกาสในการพักผ่อนไปนะครับใครไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวกันให้เต็มที่นะเดี๋ยวมาลุยกันใหม่วันจันทร์นะครับก็หวังว่ากราฟคงจะวิ่งได้เร็วๆนี้แหละและสุดท้ายเติ้ลฝากไว้เหมือนเดิมครับก็กลุ่ม Mookata Trader นะเพียงแค่สมัคร OKX ผ่านลิงก์ของเติ้ลครับก็ได้เข้ากลุ่ม Mookata Trader และเดี๋ยวเดือนหน้าต้นเดือนเดี๋ยวจะมี meeting กันอีกหนึ่งครั้งนะครับใครอยากมาเจอเติ้ลนะอยาก meeting อยากเข้าร่วมรับของรางวัลก็เข้าร่วมกลุ่มมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าเวลากระชามะนาวสวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย